อ่ะครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่ 3 นะครับ คลิปที่ 3 โอ้ คลิป รอบนี้ถ่ายยาวมากๆนะครับ เพราะว่ามันมี 3 คันให้รีวิวนะครับ EP 3 ของเขานะครับก็อยู่กันที่นะครับนี่ การทดสอบระบบ คูโบต้า DC 70 นะครับ 70 คันนี้นะครับก็สไตล์ รูปแบบใหม่นะครับ ออกแบบใหม่นะครับโฉมใหม่ทั้งคันนะครับ สีสันแปลกหูแปลกตานะครับ เป็นสีสันสไตล์ใหม่ของทางอูนะครับ ออกแบบโดยเจมส์เกินร้อยนะครับ เฮ็ดไปทั่วไปทีบดอกครับ เอา ไม่ต้องบอกอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ทดสอบระบบของ DC 70 เลยครับ ไปเลย 70 นะครับ เป็น ปูปากเลดใหม่นะครับ ปูคอใหม่นะครับ แล้วก็ มี หัวจรวดนะครับ นิ้วสปริงนะครับ ตัวนี้เล้ามันมากับรถอยู่แล้วนะครับ ลูกปืนช่วงล่างนะครับใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้เช็คปั๊มนะครับ ปั๊มหัวนะครับ แล้วก็กำลังประสงค์นะครับ ถอดปั๊มเช็คนะ ฝาตู้เดิมนะครับ สีสันสไตล์ใหม่นะครับ ระบบไฟไล่ใหม่ทั้งเบิดนะครับ เซ็นเซอร์ตัวสกรู 2นะครับ กะ เฮ็ดให้ใหม่นะครับ บ่ดังแล้วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนสกรู2นะครับ ตัวตั้งใหม่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังมันนำนะครับ นี่นะครับสำหรับข้างหลังนะครับ สเตอร์นะครับ สกีนะครับไม้นะครับ ปะผุนะครับ เกือบทั้งคันนะครับคันนี้ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน ตู้นวดนะครับ ลูกปืน ตู้ ถังเข่านะครับ ใบปัด เข่านะครับ ตัวลำเลียงออกนะ แต่งให้ไหมเชื่อมให้ไหมเฮ็ดให้ไหมเรียบร้อยนะครับ ระบบไฟนะครับแต่เตอร์นะครับ พัดลม ตัวนี้เสียงเตือนเขายังมีนะครับ ระบบน้ำมัน ไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็น้ำนะครับและน้ำมันเครื่องนะครับเช็คให้เรียบร้อยเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ กองเกิงเป้าให้เรียบร้อยนะครับ สวิงนะครับ เฮ็ดให้ไหมแล้วเรียบร้อยทั้งเบิดเลยนะครับ ลงไปเกี่ยวเลยนะครับ มึง DC 70กันบ้างนะครับ คอ นะ ปั๊มคอปั๊มคอนะครับ เพราะ70นี่ เรื่องฮอนนี่ก็สูสีนะ ผม68นะ เดี๋ยวลอง L เบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเสียงยางมันคุบกับคุบกับคุบกับ ว่าเป็นรถไอ้ใส่ ล้อยางใหญ่ๆอยู่แหละครับพวก อันนี้คือเกียร์ L นะ ผมใส่รอบอยู่ที่ 1,500 รอบนะ ณตอนนี้ แต่ว่าซินนิ่งก็ลด68เนี่ยนิดนึงนะเพราะว่า เฟืองสกีพร้อมนะครับ นี่นะ หมุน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 นิดๆหน่อยๆไปนะครับ ใส่น้อยใส่น้อย อันนี้เกียร์ L ด้วยครับ ถอยหลังถอยหลังนะครับ พื้นที่ร้องไม่ได้ใหญ่มากนะผมร้องแค่นิดๆหน่อยๆพอ ฟังเสียงเนี่ยผมว่าเสียงแบบนี้ดังมวนกว่านะครับ อย่าไปพาทอนเถอะดังว่ามวนนะผมบ่มักเลย แต่พวก70พวก68นะครับที่ เปลืองมากที่สุดคือ เฟืองเลี้ยวนะพวกนี้เปลืองมากมากเลยนะ เห็นปะ เอาก็บ่ต้องเห็นอย่างมากดิ มันดูดมืออยู่แล้วนะครับทุกคันอยู่เฮ็ดออกไปนะ นี่มีการดูดมือของมันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ L นะครับ ให้หน่อยให้หน่อย นี่เกียร์ให้นะครับ จวดเลยครับให้แล้ว ขึ้นเงินแท้ไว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 เลยเนี่ย <laughs> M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  กติต้าลง drop ลงมานิดนึงนะ แต่ว่าระบบ70นะครับขับดีกว่าขับดีมากๆเลยนะ ติดสีลมแล้วนะครับบอกนี่ เห็นไหม <laughs> โอ้70เหยียบคือแบบบืบบืบบืบลงเลยนะครับนะ โอเคเดี๋ยวไปลองมึง หัวเกียวเดี๋ยวผมสิบแลนนะผมสิขึ้นให้เบิ้งเลยนะครับ ตู้ก่อนนะครับเห็นว่าที่ตู้ทุกคันนะฟังเสียงตู้ทุกคันนะ เก็บไปเก็บนะ หัว เกียวนะครับ ขึ้นไปเลยครับรอบสูงนะครับ หยอดน้ำมันนะครับหยอดจระบีไว้นะครับ เขาล่มเขาล่มนะเขาล่มครับ เขาล่มประมาณนี้แหละ ว่า พอลงเร็วครับ เกี่ยวเขาล่มนี่ก็จะดึงแบบปืดปืดเลยนะ <laughs> เขาล่มๆนะดึง ดึงอย่างเดียวนะครับโอ้ เกี่ยวมันนะ70เนี่ย นี่ครับ ฟังเสียงแต่ <laughs> มีบนะไม่มีไม่มีนะครับ ไฟนะครับไฟ สวิงนะครับไวมากเลยนะของ70นะเพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ สวิงแกไวมากเลย เสียงติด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 นะครับ ไหนดูซิลองขึ้นดูซิ ทำงานอยู่นะครับนี่ ครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการทดสอบระบบ Dc70G ของเฮานะครับ โอ้ โม่จนวินนะครับ คลิปนี้ Dc70G คันนี้ ความรู้สึกของลูกค้าเป็นไงบ้างนะครับ แปลกหูแปลกตาขึ้นบ่ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอหย่างใหม่บ้างบ่นะครับ สำหรับผมนะครับ ตัวนี้นะ ความแรงไม่ต้องห่วงนะครับ แรงอยู่แล้วนะ แล้วก็ มันมีความใหญ่นะครับ ความหนา แล้วก็เวลาแลนเวลาอย่างมันสิดัง แท็กมันสิดังแฮงกว่านะครับ เพราะว่า ซุ้มนี่นะ <laughs> ใส่ โรลเลอร์ใหญ่นะครับ มีเสียงกึบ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 ของมันดังนะ จะ นี่แหละครับ ผลงานทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ของอู่ก้องอีสานมอเตอร์ โดยผมช่างเจมส์เกินร้อยนะครับ เขาก็ ชอบมัก หรือบ่มักนะครับ หรือว่าขาดอีหยัง ที่เขา อยากได้เพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามาทางอู่ได้นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปอ่านเองนะครับ หรือว่าอยากสอบถามอีหยังเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับก็ สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะ สำหรับรถ3คันนี้นะครับคันนี้นะครับ ไปที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ60สิไปสุรินทร์นะครับ68นะครับสิไปชัยภูมินะครับ แม่นบ่ น่าจะชัยภูมินะครับ เท่าที่จำบ่ผิดนะครับ คันนี้นะครับสิไปสระแก้วนะครับ ลูกค้าสระแก้วนะครับ ที่ยังบ่ทันเห็นรถเจ้าของนะ เขามาเบิ่งนะนี่แหละ ใส่เวลารอบักโดนบักนานนะครับ แต่ละคันนี้ นะครับก็มาแบบรูปแบบหนึ่งนะครับคันนี้ผมมีรูปของคันเก่ามันอยู่นะครับ คันนี้ก็ มาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมก็มีรูปคร่าวๆอยู่นะ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ให้เบิ่ง แบบใดแบบเก่าแบบเก่ามันนะครับ คันนี้สิมาเละก็มูดอกคัน70นะครับ เป็นรถที่ ไม่ก็มูแต่ว่า คนเก่าเขาบ่ดูแลนะครับ กะ บ่รู้มองหันน้ำเขานะแต่ว่ามาอยู่ในมือผมแล้วก็ต้อง ดูแลทุกคันนะครับ อ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการรถเกี่ยวข้าวนะครับ จะสามารถติดต่อได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 092 นะครับ 803 4774 ครับ หรือนะครับไปติดตามทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook อะอวตารน้อยนะครับ เดี๋ยวขึ้นหน้าเฟซไว้ให้นะ แล้วก็ ทางเพจผมก็ เพจอวตารน้อยคือเก่านะครับ ดูแลโดยอวตารน้อยนี่แหละ แต่ชื่อเพจสิเป็นเจมส์เกินร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็สิขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็ยูทูบ ถ้าผู้ใดมักเบิ่งวิดีโอ มักรีวิวนะครับ ยูทูบนะครับ เจมส์เกินร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ไว้ให้นำนะครับ หรือถ้ามักก็กดแชร์ไปนำ เพื่อสิบ่ได้พลาดการดูการชมคลิปใหม่ๆสำหรับผมนะ ผมอาจสิห่างๆในการลงคลิปบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิทยอยอัพลงให้นะ เรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เอา สำหรับมื้อนี้นะครับ เจมส์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ น้องๆทั้งสามนะ ขอตัวลาไปก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม